สวัสดีครับเชี่ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เบิ่งคุณยายได้เห็ดมาพี่น้องบ้าน
ค่ะเฮ็ดหน้าแรก
เห็ดตามเห็ดนาแหละ
อย่าไปใกล้ใกล้เนาะอ้ายได้อ้ายเจ็บตามันปวดหัว
ได้นอนลูกให้ได้นอน
ให้อ้ายนอนอันที่แรกอันมันสิบ่ขับรถไปเฮิบเลยมา
มาพี่มา ฮะ
ออกจากตูแล้วรถตีขึ้นมุบมุบตาแดงเข้าแดงเข้า
บ่ได้นอนเนาะ คนบ่ได้นอนเหมือนกันน่ะ
หน่อย
อันเพิ่นไปไต่
มันเฮ็ดมันอีหยังก็นั่นเลยมันเอา
เพิ่นไปไต่เห็ดเอา
มาเฮ็ดมันก็ไปเอาเฮ็ดพากันไปเบิ่งเฮ็ดเพิ่งค่ะบ่ได้
เออ เห็ดเพิง
บ่ได้แล้ว
เมื่อท่านดอกบ่ยาย
มันท่วมเป็นลา
เออ
เขาบักโดงไปอยู่หั่นเด้บ่ได้จักดอก
เออ
เขาเอิ้นไป
แสดงว่าบ่ทันดอก อันนี้อันนั้นเห็ดถ่านบ่ยาย
เฮ็ดทานน่ะนะมันเฮ็ดนาเล่อันนี้
น่ะเห็ดถ่านพี่น้อง อันนี้เห็ดถ่าน
เฮ็ดทานน่ะนะ
อ่าตัวอันนี้เห็ดนาแล
มันก็
เราใส่สามล้อมา เออ ครับ
โอ้ยเอาสิได้
พี่น้องถ่ายตัวอย่างให้เบิ่งซื่อดอก
นึ่งไปให้ลูกบ่ได้ขายอันดอกบ่ได้อันนั้นดอกอันตัวมันตูมมัน
อืม เออ เพิ่นจะ
คนยังบ่ทันได้กินดอกอีกสามเดือนมันสิได้กิน
เออเพิ่นจะให้
อันนี้อ่ะน้องรู้จัก
เพิ่นจะให้ลูกสาวเพิ่นไปกินให้
อืม กรุงเทพฯ
กรุงเทพ แม่อ้อยเอ้ยลาภปากเจ้าแล้วเด้อเนี่ย <laughs> แม่อ้อยเอ้ย
อือ
นั่นน่ะ ยายได้มาหลายคัก เพิ่นไปลักเก็บเอาอยู่ไสบ่นี่โคกบ้านใดล่ะแม่
บ้านเฮานี่แหละแต่ว่าบ่รู้จักดอกอันคนนั่นแม่รู้จักวันที่มันรู้จักเดือนมัน
อ๋อ เออ โอ้มันเคยออกมื้อ
มันจะออกก่อน
มันเคยออกมื้อใดก็ออกมื้อนั้นบ่
เออ
อ๋อ
รถ แม่เราถามถามเขา รู้วันที่เท่าใดมื้อนี่ อะนะ
เออ
เมษาพฤษเออเดือนนั้น มีนาเนาะ วันที่สิบหกมีนานำเฮานี่
อืม แม่น
บานนี้รถว้ายว่ากูปลูกเฮ็ดไว้กูลืมไปเก็บมันสิบานมื้ออื่นน่ะเท่าเท่าว่าเขาจะเอาเฮ็ดนี่แล้วเร็วเร็ว้
<laughs> โอ ปานนั้นบ่แม่
เออจื้อได้แล้วเนาะบานนี้ก็เฮ็ดปวกเลยบานนี้
เรา
วันที่สามสิบ หรือวันที่หนึ่งนี่ก็เฮ็ดปวกขาวใหญ่ขาใหญ่ออกเลยค่ะมันม่วนลงบาดนี้
เออ
แต่ว่าหันเฮ็ดยูคาออกเลยนี่หันเฮ็ดยูคาเฮ็ดเพิ่งทามพวมเป็นลาเลยเดี๋ยวนี้พวมมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้เก็บเลย
เออ
เฮ็ดเพิ่งทาม
เพิ่นรู้จักมื้อมันออก พี่น้อง แต่เราไปก็บ่ได้ดอกบ่รู้จัก
เขาบ่ฮู้ว่าเฮ็ดออก
เออยายเลารู้จักหม้องมัน
เขาบ่ฮู้ดอกว่าเฮ็ดออก ตัวเขาจื้อได้
อืม
เคยไปเก็บแล้วต้องจื้อวันที่ไว้ แล้วก็เดือนไว้
เออ
บ่อนนี่มันออกแบบใดมันก็ออกแบบนั้น
มันเคยออกไสอยู่ติติ
แม่น ก็ยังว่าอัน งามเฮ็ดอัน เพิ่งทามนี่ คำบ่ค่าบักคิวช่วงมันออกได้ทีแรกนั่นโอ้ย
อืม
ให้กันตั้งไปกับอันอ้ายมัน ไป คันแม่นบ่ยากบ่คิวหั่นนะ
อืม
โอ้ยบ่ให้ว่าเลยตอนโตยังบ่ลงมา
คัน คันผมอยู่นำก็มีคนเอาให้เนาะ
เออมันมีคนเอาให้ก็ได้ไปอย่างสิแหล้ว
เออคันผมบ่อยู่เลายายเลายากหลานเลาอั่นเลาบ่ค่อยได้ไป
ก็เลย
เพราะว่าไอ้คิวมันยาก
อย่ามันตื่นขึ้นมาบัดนี้แห้งระวังยากคลองหั่น
อืม
อย่ามันไปตกคลองตกหยัง
อืม แต่ว่ามันย้านอยู่ดอกมันบ่กล้าเข้าใกล้
เอ้ยมันบ่กล้าอีหลีแต่ว่าย่านมันมื่นไปน้ำหนาอันมันสิเผือไปน้ำหมา
เออนะเออ เออ เออ
เห็นหมาล่าเริงก็ไปน้ำหมาเลยแม่นบ่ซั่น
เออต้องเบิ่งอยู่ตลอด
ผัดสิลืมเลยตูที่ย่านหั่น
เออ
นะนะ
เออ
หือบักอันนี้หั่นมันสิเป็นอันนี้ไง
คัน คัน คันหัว นั่ง
เอาเฮ็ดซอยยายแหม
นั่ง
นางยามุน
เฮ็ดซอยยายเลยยังยายสิมุนบ่
ยามุนมันเฮ็ดแห้ง
อืมใครแต่ย่างสวนหมู่ติปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บบ่เชียว
เออเวลาเราทำงานน่ะนะมันเรียกว่าตั้งมันศูนย์
<laughs>
เออแบงเลย
ย่างของขาเอาเดี๋ยวนี้
เออ
นะเออแบงเลย
มันบ่นั่งมาเหมาะเบิ่งอะนะ
อ่า
นะเออแบงเลย
อ่าแบ่งมาใส่
แบง
เวลาเวลาเขาอันศูนย์
แบ่งอยู่ไส
เวลาเขาศูนย์ให้เพิ่นเพิ่นกะอันนั้นเลยบาดนี่
เออ
นี่เด้อพี่น้องเฮ็ดเด้อ
เออกำลังแกงแซ่บๆเลยนะพี่น้องเอ้ย
ค่ะไออันไปเก็บว่าฝากไปให้ลูกนี่แหละนึ่งไปให้ลูกค่ะถ้า เอฟ ซี อันทุกท่านที่คอมเมนต์มาให้มันออกหลายๆเด้อค่ะเด้ออันนี้หันมันออกแล้วก็แล้วแหละค่ะวันนี้รอเดือนอีกสองเดือนสามเดือนพุ่นแล้วค่ะวันนี้ยังสิออกเพราะว่าพอดีบ้านเข้าหน้าปีขึ้นยาวประมาณศอก
อืม
ก็ออกเลยค่ะแต่ว่าเฮ็ดแนวอื่นมันก็จะออกเรื่อยๆอยู่ดอกค่ะ
อืม
แต่มันออกกระบอกซาดหลายอันอันก็ออกออกเฮ็ดอันนี้แล้วสิออกเฮ็ดขมนี่นะคะมันสิออกมันเด็ดเดี๋ยวที่เห็นเขาไปเข้าท่ามหลายคนอยู่ในเฮ็ดเพิ่งดัง
เฮ็ดขมออกหลายเอาแหม
ฮะ
เฮ็ดขมจักหน่อยเฮ็ดขมออก
เออโลละห้าสิบบาท
อืมโลละห้าสิบบาทพี่น้อง
นี่คันคนเห็นนี่ก็มาซื้อบึ้มบึ้มแล้วได้เนี่ยเขายังบ่ได้กินจักเทื่อ
เออผมเอาลงพุ่นแล้วเพิ่นจั่งสิเห็นอันตอนนี้บ่ทันไผให้เห็นดอกบ่ทันได้เอาลง
บ่อันนั้นดอกอันที่ได้อันเลือกนึ่งนึ่งแล้วมันก็บ่ค่อยหลาย
เออ
ยุบลงแล้วหัน
อา
นึ่งไปให้ลูกกินอิ่มซะก่อน
ครับ
เพราะว่าเขายังบ่ทันได้กินหั้นนะเฮาก็ยังบ่ทันได้ได้กินเฮากินอิ่มก่อน
บ่ได้กินจักเที่ยแล้วเออบ่มีขายเลยในกรุงเทพบ่มีขาย
เออ บ่มีแล้วมันบ่ถึงยามมัน
แม่น
กินแต่แต่เฮ็ดปลูกหั่นแหล้ว
เออ
เฮ็ดปลูกก็คือเฮ็ดขอน
อ้าวไปนั่งหัวอยู่พู้นไปเข้ากล้องหัวอยู่พู้นไปก็ให้เห็นให้เห็นตัวนำไปลูกไปคันบ่เห็นตัวนำเพิ่นสิปิดความคิดเห็นพอเด่น
เออ
เออ
ไปนั่งอยู่พื้นไปนั่งอยู่พื้น
เออนั่งหั้นล่ะ
นั่งแหละ
เออนั่งหั้นล่ะ
นึ่งนึ่งแล้วแล้วก็ใส่รสดีจิ้มน้ำพริกเปรี้ยวๆจักหน่อยพอเฮ็ดทานแม่นบ่
โอ้ครับ โอ้ยแม่นละยายแซ่บขนาดแล้ว
ย่ำกดๆเลยหั่นเนาะ
เออแซ่บขนาดละพี่น้องเอ้ย ชื่อหวัดดีครับไปเนี่ย
ดีนะครับ
ซ้ำนี่ยังมีหลายอยู่ทาน
เออชื่ออะไรครับ
ลาครับ
อ๋ออีอีคิวไหมชื่ออะไร
ว่า ชื่อรัศตะแสงแก้ว
แก้ ว
อ๋อบอกไม่เด้อชื่อหยังก็บ่ได้ยินอีคิวแหมชื่อหยังชื่อของเรียนน่ะ
รู้จักเฮ้ยเฮ้ยแก้ว
รัสตะแสงแก้วบ่
อืม
โอ้ผู้ใดตั้งชื่อให้รัสตะ
ก็บ่ยากมันบักอันนี้ก็พอใช้พอกินอยู่ไปหาอันนั้นก็บอกแม่มันเบาเหอะยันยุงกัดมันหั่นนะ
แม่นยุ่งหลายติ
ก็มีหั้นแหล้วเนาะยุงอยู่ป่าหลายแต่กลางเดือนยังหลายแต่เฮามันผู้ใหญ่แล้วเฮารู้จักตีจักหยังแล้วมันนั่นยุงกัดมันก็ท้องกากกากเข้าโลดแหละลาเมือลาเมือโลด
อืมครับพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะเบิ่งยายเรียกเฮ็ดอันคันมันสิโดนโพดนะ
ค่ะ
เออคุณยายบ๊ายบายแน่หวัดดีนะอีคิวบ๊ายบายแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ่าได้แล้วคุณยายเพิ่นได้เฮ็ดมา
อัน มื้อนี้ก็เก็บเห็ดมาแล้วค่ะเก็บเห็ดมานึ่งให้ลูกลงไปกรุงเทพค่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นสิลงไปกรุงเทพนะคะเพิ่นลามาสองอาทิตย์ที่แรกว่าอาทิตย์เดียว
อืม
อาทิตย์เดียววันทีนี้เพิ่นเจ็บตาเพิ่นละกลับบ่ได้หลลาต่ออีก
ไปซั่น
ก็เลยว่าโอ้ยพอดีละเนาะว่าคันแม่นบ่ได้เมื่อง่ายแล้วก็สิมาเลาะเบิ่งเฮ็ดบัด
ไปแล้วก็ขึ้นมาคือเก่าล่ะพี่น้องเอาไปประมาณ
บาดที่นี้
บ่เกินสงกรานต์
กดแชร์กด subscribe ให้อันอิสแนลอีหยังก็นายอิสแนล
วิวิถีชีวิตบ้านดงสาร
วิถีชีวิตบ้านดงสารนะคะเด้อของอันพ่อเด่นแล้วก็แม่จันลาแล้วก็น้องตั้งค่ะ
ของน้องหญิงนั่นนั่น
อัน
หนุ่มบ้านนา channel
นุ่ม อันแล้วก็กดแชร์กดไลค์ไปอันน้องหญิงน้ำเด้อค่ะเด้อหนุ่มบ้านนา
หนุ่มบ้านเอ่อหนุ่มนา
channel ค่ะ
channel ของน้องหญิงหลานอยู่นำกันนี่ล่ะน้องอยู่นำกัน
ค่ะ แล้วก็ ฝากไปหาบ่าวย้อเนี่ยเด้อค่ะบ่าวย้อคนหล่อสาวนาคนสวยเด้อค่ะเด้อแม่ไปเก็บเห็ดมาแล้วเด้อแม่ไปเก็บเห็ดมาแล้ว
เออ ครับบ๊ายบายคิวบ๊ายบายอีกครั้งหนึ่งครับผม
มือแรงเด้อค่ะเด้อคันสิมาถ่ายหรือว่ามาตอนบ่ายนี่ก็ได้เด้อค่ะพวงสิล้างนึ่งละค่ะ
ครับผ ม ขอบ
มาเที่ยงหรือมาตอนนี้ก็ได้ค่ะหลีกเวลามาก็ได้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ทุกท่านที่อันจงเมตตาแล้วก็ เอ็นดูและสงสารน้องตั้งแล้วก็ แม่จะลาค่ะ วิถีชีวิตนี่แหละค่ะ
อืม
เพราะว่า
อืม
ไอ้รักต่างวัยนะคะเป็นแน่ใด
อืม
บุญมาฮอดแล้วก็ท่องมันบืนใส่แล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าฝันมาหลายแล้วค่ะ ฝันมาหลายแล้วอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยากเฮ็ดสวนส่วนตัวกิน เพราะว่าตัวมันไปบ่ได้มาบ่ได้ต่อไปนี่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเฮากันนับมือแก่แล้วค่ะบัดนี้นะคุณแม่ใจบุญที่ท่านได้เมตตาลงทุน เออซื้อแพยางมาเฮ็ดคลองไส้ไก่ให้แม่จันลากับน้องตั้งค่ะ ขอขอบพระคุณทุกทุกท่านที่ส่ง เชียร์และกำลังใจ ให้แม่จันลาและก็เสื้อผ้าและก็ของใช้ของสอยค่ะ ขอให้ท่านจงอายุมั่นขวัญยืนและแล้วก็คิดเงินให้เป็นเงินคิดทองให้เป็นทองได้หลายๆเทมาเทมาหาท่านเด้อค่ะเด้อขอให้ท่านจงสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณครับคุณยาย